คุณสมบัติเด่นอย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ก็คือเหมาะกับทาวน์โฮมก็คือเสียงจะเงียบมากๆ เพราะว่าทาวน์โฮมเนี่ยพื้นที่ใช้สอยอะน้อย พี่ผมซื้อ rain shower มาแล้วเนี่ย แต่แบบมันน้ำมันไม่แรงเลยมันไม่สะใจเลยอะจะแก้ปัญหายังไงดีครับ ไม่พอ อ้าวแล้วต้องใช้กี่วัตต์อะ400เหรอ พี่ส่งคนมาเลยได้ไหมส่งคนมาหาผมเลยมาติดปั๊มให้ผมหน่อย400 วัตต์นะ ตรงนี้นะครับอาบกันให้ดูเลยนะครับเซ็กซี่สุดๆ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสารโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ในลุคแปลกๆนะคุณผู้ชม ผมเนี่ยวันนี้นะครับทำงานมาเหนื่อยๆนะ ผมก็อยากจะ relax อยากจะผ่อนคลายนะคุณผู้ชม ผมจึงนึกขึ้นได้นะ ผมเคยไปเที่ยวที่โรงแรม 5 ดาวมาแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชม และที่ถูกใจผมที่สุดนั่นก็คือห้องอาบน้ำนะ และวันนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิปแรกเลย ที่จะไปอาบน้ำกันให้ดูคุณผู้ชม ไปดูกัน วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับ จะมาอาบน้ำกันให้ดูนะ ต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยดูเลยก็ชมกันแล้วกันอ่ะตัวนี้เป็น rain shower นะครับ มันจะมีตัว rain shower แล้วก็จะมีฝักบัวให้คุณผู้ชมนะครับ ผมจะนะครับอาบน้ำให้ดูแบบเต็มๆเลย ดูซิว่ามันจะ fresh มันจะสดชื่นเหมือนที่โรงแรมที่ผมไปพักหรือเปล่า เอามาดูกัน เปิดน้ำ โอ้โห แป๊บนึงนะ น้ำอุ่นยังไม่ทำงาน รอแป๊บนึงเย็นเหมือนกัน น้ำอุ่นเริ่มมาแล้วน้ำอุ่น <laughs> เริ่มมาแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะอาบน้ำมาเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อาบกันให้ดูเลยนะครับเซ็กซี่สุดๆ นี่พอน้ำมันตกลงมาเนี่ย ผมสังเกตนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับด้วยความแรงเนี่ยมันแตกต่างจากที่โรงแรมพอสมควรเลย น้ำมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นฝักบัวดู ตัวฝักบัวก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงนะ มันก็ได้ระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองฟอกสบู่ดูว่าตอนที่สระผมแล้วเนี่ย มันจะแบบชำระแบบฟู่ลงมาแบบสะอาดเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กดแชมพูแล้วนะสระผมเลย สระเลย นะครับ นี่ให้ดูเต็มๆเลย โอเค เปิดน้ำ ผมว่ามันไม่แรงเหมือนโรงแรมเลยนะคุณผู้ชม มันแรงไม่เท่าเลย แรงไม่เท่าเลยคุณผู้ชม เนี่ย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ มันรู้สึกว่ามันได้ระดับหนึ่งอะแต่ว่า มันไม่แบบฟู่ลงมาเหมือนโรงแรมเลยอะ มันเป็นเพราะอะไรอะ โอ้โห ไม่เรียกว่ามันไม่ได้เหมือนที่ผมไปอาบเลยอะมันเป็นที่ rain shower หรือมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบก่อน ว่าจะทำยังไงให้ rain shower เนี่ยมันแรงอาบน้ำจะได้สะใจ แล้วก็นี่เปลี่ยนมาเป็นฝักบัว ผมว่ามันไม่แรงนะ แต่ที่ไปที่โรงแรมเนี่ยโอ้โหมันแรงมากเลย นะครับ แต่อันนี้มันรู้สึกมันไม่แรงอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบดีกว่าว่าเป็นยังไง ตามผมมาครับ ฮัลโหลครับ พี่ผมซื้อ rain shower มาแล้วเนี่ย แต่แบบมันน้ำมันไม่แรงเลยมันไม่สะใจเลยอ่ะจะแก้ปัญหายังไงดีครับ อ๋อ มันไม่ได้เป็นที่ rain shower เหรอ แล้วมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ แรงดันน้ำที่บ้านเหรอ บ้านผมก็ติดปั๊มน้ำแล้วนะ เฮ้ยผมติดปั๊มน้ำแล้ว แรงดันคงที่ด้วย อะไรนะมันใช้ไม่ได้เหรอ โอ้มันจะต้องเพิ่มวัตต์เหรอ เฮ้ยผมใช้150วัตต์นะทาวน์โฮมเนี่ย150วัตต์ ไม่พอ อ้าวแล้วต้องใช้กี่วัตต์อ่ะ400เหรอ อ๋อ พี่ส่งคนมาเลยได้ไหมส่งคนมาหาผมเลยมาติดปั๊มให้ผมหน่อย400วัตต์นะ ได้ครับ อะไรนะครับ เสียงเงียบด้วยเหรอ เสียงปั๊มจะเงียบกว่าเดิมเหรอ ยี่ห้ออะไรอะครับ LuckyPro โอเคโอเค เดี๋ยวผมรอนะพี่นะ เดี๋ยวผมรอนะ ตอนนี้ผมกำลังเปียกอยู่เลยเนี่ย ผมไม่อยากอาบต่อไปเลย มันไม่ได้อะมันไม่ได้อะพี่ มันอาบไม่ได้อะมันน้ำมันไม่แรงไม่สดชื่นอะพี่ รีบมาเลยนะพี่นะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอพี่เข้ามาว่าเป็นยังไง ถ้าเปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วนะ ถ้ามันไม่แรงอีกนะ ผมบอกให้เลยว่า ผมจะเปลี่ยน rain shower หรือไม่ผมจะไปอาบน้ำที่โรงแรมนี่แหละ ผมจะขับรถไป ไปดูกันว่าแรงหรือไม่แรง อ้าว มาแล้วนะครับ โอ้โห service นี่เลยคุณผู้ชม ก็นี่เลยนะครับสำหรับตัวปั๊ม น้ำนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จาก LuckyPro นะครับรุ่น LQ 400 เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ผมได้อาบน้ำสักทีนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปอาบน้ำที่โรงแรมแล้วนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าแรงดันคงที่แล้วที่สำคัญก็คือปั๊มเขาเนี่ยเงียบมากๆเลยคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้นะครับมี
Okay.
200 วัตต์ 400 วัตต์ แล้วก็ 800 วัตต์นะครับสำหรับทาวน์โฮมแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับใช้แค่ 200 วัตต์ก็พอ แต่สำหรับใครที่ชอบไปอาบน้ำที่โรงแรมเหมือนผมนะครับ ก็แนะนำจัดไปเลย 400 วัตต์นะครับ จะได้ซูซาซูซา นะครับ และถ้าเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆก็ 800 วัตต์ก็ได้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติเด่นอย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ก็คือเหมาะกับทาวน์โฮมก็คือเสียงจะเงียบมากๆ เพราะว่าทาวน์โฮมเนี่ยพื้นที่ใช้สอยน้อยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ปั๊มน้ำเลย ห้องนอนอยู่ใกล้ปั๊มน้ำเลยนะครับ อยู่ห่างกันไม่เยอะ ดังนั้นแนะนำถ้าคุณอยากสงบสุขใช้ตัวที่เสียงเงียบๆจะดีที่สุดนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะซื้อปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับ
Okay.
สามารถซื้อได้ที่โมเดิร์นเทรดทั่วไปเลย มีขายที่ดูโฮมโฮมโปรไทยวัสดุโกลบอลเฮาส์และ อื่นๆอีกมากมายคุณผู้ชม สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลย และเดี๋ยวติดปั๊มน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำจะแรงหรือเปล่า แล้วก็เสียงจะเงียบจริง ๆ หรือเปล่า ไปดูกันครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าติดปั๊มน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เสื้อผ้าผมแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อนว่าเป็นยังไง มันแรงสะใจไหม เอ้าตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้องน้ำที่เดิมคุณผู้ชม ต้องบอกว่าผมรอช่างติดตั้งเนี่ยประมาณ 10 นาทีเองนะ ซึ่งตัดปั๊มเก่าออกแล้วก็ใส่ปั๊มใหม่เข้าไปนะคุณผู้ชม ติดตั้งเนี่ยไม่นานเลย แต่สิ่งที่จะต้องรอก็คือรอให้กาวทาท่อเนี่ยแห้งนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถใช้น้ำได้แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ rain shower ที่สะใจไหมน้ำแรงเหมือนที่โรงแรมไหมเอามาดูกัน พร้อมแล้วครับ 3 2 1 ไป โอ้ยเสียง โอ้โห แรงมากเลยอ่ะ สุดยอด คุณผู้ชม แรงมาก โอ้โหสะใจมากเลย โอ้โห มันแรงมากๆ แล้วเวลาอาบน้ำนี่คือมัน fresh โอ้โห สุดยอด สะใจมาก เดี๋ยวเรามาเปิดตัวฝักบัวดูนะครับเมื่อตอนแรกเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยไม่ค่อยแรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดู โอ้โห คุณดูดิ เห็นไหมแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะ นี่เลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดนะคุณผู้ชมเปลี่ยนโหมด โอ้โหปืนกลเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงฮะต้องบอกว่า อันนี้เนี่ยแหละนะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับเพิ่มกำลังวัตต์นะครับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าถ้าคุณอยากอาบน้ำแรงๆแบบนี้นะครับแค่เพิ่มกำลังวัตต์ของปั๊มน้ำนะครับก็มีความแตกต่างแล้วนะครับแค่ติดปั๊มอย่างเดียวไม่พอนะครับกำลังวัตต์ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะแล้วที่สำคัญก็คือรุ่นนี้นะครับเสียงเขาเนี่ยเงียบมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบข้างล่างให้ดูนะครับว่าเสียงจะมีความแตกต่างจากปั๊มตัวเดิมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นอาบน้ำก่อน ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับเสียงนะว่าปั๊มตัวเดิมที่ผมใช้เนี่ยเป็นปั๊มแรงดันคงที่นะครับแต่ขออนุญาตไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าสำหรับตัวเดิมของผมเนี่ยเสียงจะดังขนาดไหนมาดูกันครับนี่นะครับผมใช้แอปพลิเคชันวัดความดังของเสียงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาใกล้ๆนี่เลย โอเคครับจะอยู่ที่ประมาณ 80 เดซิเบลนะคุณผู้ชมอันนี้คือผมเอามาใกล้ๆประมาณ 10 วินาทีนะอยู่ที่ประมาณ 80 เดซิเบลเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่าอยู่ที่กี่เดซิเบลนะครับไปดูกันครับ ซึ่งการเปลี่ยนปั๊มน้ำของผมนะครับต้องบอกว่าเป็นผลดีมากๆเลยคุณผู้ชมเนื่องจากนะครับปั๊มตัวนี้เราเพิ่มกำลังวัตต์นะครับเพื่อที่จะให้แรงดันเนี่ยมันมากกว่าเดิมตรงนี้ก็ตอบโจทย์ผมไป1ข้อแล้วและอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทาวน์โฮมนะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่ต้องบอกว่ามีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับซึ่งเวลาวางปั๊มน้ำแล้วเนี่ยส่วนมากจะวางอยู่ในตัวบ้านนี่แหละยิ่งเป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับวางอยู่หลังบ้านเลยแล้วซึ่งถ้าคุณต่อเติมนะครับในการต่อเติมเนี่ยเมื่อวางปั๊มน้ำอยู่หลังบ้านนะครับห้องนอนที่อยู่หลังบ้านเนี่ยจะถูกรบกวนเป็นอย่างมากนะครับซึ่งปั๊มตัวนี้ตอบโจทย์ได้ก็คือมีเสียงที่เงียบมากๆเลยคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้นะครับมีระบบมอเตอร์ถึง3ใบพัดแต่ของเขาเงียบขนาดไหนเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเปิดน้ำแล้วเนี่ยเสียงดังขนาดไหนอ้าวแม่บ้านเปิดน้ำ โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมเสียงนี่ต้องบอกเลยว่าเงียบลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมซึ่งในส่วนนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าเงียบกว่าตัวเก่าเยอะมากๆนะครับลดการรบกวนได้เป็นอย่างมากเลยนะตัวเก่าที่ดังอี ดเลย อันนี้คือเสียงเขาเงียบ ซึ่งอยู่ในเดซิเบลที่ 60-70 นะครับ ซึ่งเดซิเบลตรงนี้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ในระดับที่เท่ากับเสียงคนคุยกันนะ ซึ่งเบาแล้วก็เงียบมากๆเลยคุณผู้ชม มอเตอร์ตัวนี้นะครับ บอกให้เลยว่าถึงจะกำลัง 400 วัตต์นะครับ แต่ความเงียบของเขาเนี่ยเงียบกว่า 150 วัตต์ ตัวเก่าที่ผมเคยใช้อีกนะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับปั๊มน้ำ LuckyPro รุ่น LQ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 200 วัตต์ 400 วัตต์ หรือ 800 วัตต์นะครับ มีความแตกต่างอย่างชัดเจน และคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับปั๊มน้ำ LuckyPro นะครับ คุณสามารถหาซื้อได้ตาม modern trade ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็น Home Pro ดูโฮมไทยวัสดุ Global House หรือ modern trade อื่นๆนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ แชร์คลิปนี้ไปเยอะๆ ได้เลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่รับชมจนจบนะ และขอบคุณจริงๆนะครับที่ยังติดตามกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ